สวัสดีครับ สมชาติศรีมารัตน์ครับบิ๊กกี้แครี่ครับ เป็นเจ้าของช่องบิ๊กกี้แครี่ใน TikTok Facebook แล้วก็ YouTube ครับ เป็นเรื่องที่ยากที่จะทำให้คนเข้าใจว่ามันไม่ ดีต่อสุขภาพ นั่นคือสิ่งที่ท้าทายที่สุดเลย แล้วก็เราจะพูดกับเขายังไงให้เขารู้ว่ามันไม่ดีจริง ๆ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคนที่เขาจะเชื่อเขาเลือกที่จะเชื่อเพื่อน เพราะฉะนั้นแล้วเราไม่สามารถเอาเพื่อนเขามาถ่ายมาพูดได้ แต่ว่าเราจะต้องวาง position ตัวเองให้เป็นเพื่อนเขาอย่างไร นั่นคือโจทย์ที่ท้าทายและจะทำให้เพื่อนเชื่อเพื่อนยังไง อันนี้คือสิ่งที่บิ๊กคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นสำคัญที่จะต้องสื่อสารกับกลุ่มมัธยมสำหรับน้องๆที่จะเข้ามาร่วมกับทีมบิ๊กกี้น้องจะได้รับความรู้วิธีการต่อยอด วิธีการทำงาน วิธีการที่จะเล่าเรื่อง ไม่จำเป็นต้องเก่งเรื่องของการถ่ายคลิป ไม่จำเป็นต้องเก่งเรื่องการแสดง ไม่จำเป็นต้องเก่งเรื่องเขียนพอร์ตแต่แค่มีไอเดียดีๆ และกล้าออกจากโซนของตัวเอง safe zone ตัวเองออกมาทำในสิ่งที่ไม่เคยทำที่เหลือพี่ช่วยเอง จะช่วยให้น้องได้รับความสุขและความรู้ไปด้วยกัน แล้วเพราะกี้แคลรี่ joy มากนะคะ เราเน้นสนุกกับการทำงาน แล้วงานออกของเราก็จะออกมาดีค่ะ พี่บิกกี้นะคะ ขอเชิญน้องๆทุกคนตั้งแต่อายุ 15 ปีถึง 25 ปี ทีมรวมกัน 1-3 คนนะคะ ไม่จำกัดสาขาเข้ามาร่วมกับโปรเจกต์ Design Hero นี้นะคะ ถึงวันที่ 27 กันยายนนี้ส่งผลงานมาได้ อยากเจอทุกคนใครที่อยากจอยมาส่งคลิปมา มาอยู่กับทีมโค้ชบิ๊กกี้ทีมบิ๊กกี้นะคะ